เอาครับพี่น้องมื้อนี้นึ่งกบครับนึ่งกบเด้อพี่น้องเด้อนี่ นึ่งกบกับหัวปลาพุงปลาครับนี่พุงมันพุงปลาครับพี่น้อง ก่อนจะดึงเขาต้อง ยัดเครื่องก่อนครับนี่เครื่องก็ตำไว้แล้วพี่น้องนี่ ตำไว้แล้วพี่น้องตำไว้แล้วอ้าวยัดเลยบาดนี้เฮา ยัด นี่ครับพี่น้อง
อ่ะปากก่อนอ่ะปากก่อน ยัดเข้าไป
นี่ครับ
โอ้เอาผักกับกบกินบ่
พักให้กบกินเนี่ย
นี่ผักกบกิน
เออ
กบกินผักนี่ครับยัดเครื่องมันก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ สินึ่งกบกินแซ่บๆมื้อนี้
กบกินผัก กบกินผัก
นึ่งกบนึ่งกบ
เออผักคนที่กินกบได้บัดนี้
กินอะไรกันเป็นตัวทอดเป็นปะ ยัดเครื่องครับยัดเครื่อง
อย่างนี้ คนกินกบแล้วกบก็ที่กินกบอีกตัวเนี่ยโอ้หลายเรื่องเถอะวะ
ยัดใส่ก่อนครับพี่น้องยัดใส่ก่อน ตัว
นี่หยัง
นี่ครับ เครื่องห้องกระตำกับมีกระเทียมพริกไทยครับ เทียมพริกไทย หัวตะไคร้ตำไว้แล้วครับพี่น้อง นี่หัวปลาคอครับพี่น้องนี่หัวปลาคอ หัวปลาคอพุ่งมันพร้อม
โอ้แขวคมคม
เฉียวคมบ่
ต้องเฮ็ดระมัดระวังนะครับแขวคมคม สมพอมันกัดกินอะไรนะ
ยัดเครื่องครับยัดเครื่องเข้าไป ตำเครื่องหลายอยู่
มันห้องงาบครับ มันแอวแม่มัน
หนึ่งกินแซ่บๆพี่น้อง
แอว
นึ่งกบนึ่งกบ
ห้องงาบงาบ
กบกับปลา หนึ่งใส่กันเลย ครับคุกท่า บานี่
เอาเงินมาไปซื้อทานเลย
ท่าบานี่ครับ หลังกันท่าเห็นได้ไหม โอ้ยหลังกู มึงมารูปหลังกูเห็นอย่างนี้
อ๋อ
เอาเป็นการเรียบร้อยแล้วครับต่อไปกันหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบาทนี่ เอาใส่ซึ่ง นี่ครับ
ใส่สีจังหน่อยนะ ความหอม
อ้าวลงไปกบครับกบเงียบเงียบ
ใส่หัวปลาก่อนนะ ใส่หัวปลาก่อนดูมันใหญ่
ฮะ
หัวปลาก่อนเลยถอนตรงกลางอ่ะ
บ่เป็นหยังดอก
ยอดเลยบัดนี้โอ้คักบัดนี้
นี่ครับหัวปลาคอใหญ่ครับ
ไก่หนึ่ง ไก่
ปูนโอ้
โอ้มันสิใหญ่โพดบ่เนี่ย
หัวใหญ่กว่าหมูเลยหัวนี่
หนึ่งโดนเนี่ยอย่าหนึ่งต้องนึ่งนานๆนะจ๊ะ
หนึ่งให้มันสุกไปแล้วเนาะ
แมน ต้องนานๆหน่อย เอาทับๆกันไป มันก็สุกดอก
หนึ่งโดนก็สุกดอก
เครื่องให้มันหนึ่งไปสักพักหนึ่งก่อน
แม่นป่ะ
แล้วค่อยเอาตัวนี้ใส่
โอเคครับพี่น้องครับขึ้นหม้อได้บาทนี่ เสร็จแล้วครับขึ้นหม้อได้ หนึ่งกบไปได้ ไปปิด ขึ้นหม้อ อุ้ย
ผมไม่ได้กินซะเนาะ
นะพี่น้องขึ้นหม้อแล้วครับตั้งเตาถ่านแล้ว นี่ครับตั้งแล้วครับรอสักพักใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสุภูสุขคนนี่ครับหนึ่งเซตเรียบร้อยแล้วมากินกันครับพี่น้องครับหนึ่งกบหนึ่งกบก็หนึ่งนี่ พุงปลาหัวปลาครับพี่น้องนี่ หามาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับมาเบิ้งนี่ นี่ครับพี่น้อง หนึ่งกบเฮ้า นี่ครับ มากินน้ำกันเด้อครับคุณนะอุ้ยกบขาขาว เง่าอลาดครับนี่ครับพี่น้อง หนึ่งกบ หนึ่งพุงปลานี่ครับ มาพี่น้องกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ มากินมาแซ่บครับนี่ครับ มาตะปงมาว่างั้นครับพี่น้องนี่ สุดยอดแล้วพี่น้อง นี่ก็แก้วเฮ้าแก้ว เนี่ยพี่น้อง แจ่วพริกผงตาแดงแล้วครับพี่น้องครับนี่ แซ่บๆครับเนี่ยนี่ครับ แจ่วพริกผงตาแดงพี่น้องนี่มากินน้ำกันครับ กินครับใส่ละติ๊บข้าวเหนียวเฮา นี่ครับเขาติ๊บเขาเอาไว้ข้างล่างเลี้ยวไปเห็นดอกพี่น้องไว้ข้างล่างเด้อ กินกับข้าวเหนียวนี่แหละ หนึ่งไว้กระติบหนึ่ง
มาเด้อครับพี่น้องครับ
โอ้ได้ยังกินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนี่
โอ้หนึ่งกบครับหนึ่งกบครับพี่
เอา
มามามา
หัวหน้า คนผู้ดีผู้งามเป็นเจ้าจังได้มากินข้าวบ่ายกบแล้วเนี่ย
ว้ายนี่ลาของแซ่บอีสานบ้านเฮา นี่ครับพี่น้อง
มันแม่นบ่เคยกินแตะหมก
นี่พี่น้อง
โอ้ยลองน้ำมือนะ ต้มใส่ใบบักขามทนแล้ว จวดเหล่าขาวยังหน่อย
ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
ซ่อนไฟซ่อนเจ้าเนี่ย
ครับ
อ๋อ บ่ค่อยถนัดเอามือดอกเอามือดอกอ๋อ
พี่น้ำมาพี่ พี่น้ำมา
นี่ซิมมึงเลยนะ
ครับเยอะครับอ๋อ
อ๋อสวัสดีครับพี่น้อง ผมก็เห็น
งั้นมาพี่หน่อยงั้นมาอีก
วานบ่ได้ทายถ้ำไหมบ่ได้แท้ว่าสิมาลอยกินกันได
บ่ได้หรอกน้องได้ทำ พี่น้อง
พุงกบ
ครับ โอ้ห่อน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 ตัวละ ห่อน
กบยัดใส่
พี่น้อง
แซ่บ
ใส่ตะไคร้น้ำมันเนี่ย
ไว้ใส่แล้วครับ
หอมห่วยๆเลย
หอมตะไคร้ปะ
ซิมมันคำเลยเนี่ย
ว้าดเป็นแต่เสียบแล้วว่าเจ้า
ขากบครับ
นี่พี่น้อง
เปื่อยดีเปื่อยดี
สุดยอด แซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บ หนึ่งกบหนึ่งกบ
ปลาพุงปลาไหม
แซ่บครับพี่น้องแซ่บ
ไปกินพุงปลาคอครับหัวปลาคอคนมักหัว
คนมักหัว อันนี้ยังบักต้นบ่ บักฟัก
บักน้ำเต้าหน่อย
โอ้น้ำตำหน่อย
เนี่ย เปื่อยดีบ่น้ำเต้าหน่อยเปื่อยดีครับ
เปื่อย แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเยอะขากันนะนี่สิพอดีครู
กินมันเป็นครัว
คันว่าขานี่มากเลยดอก ขาแข็งพี่น้อง
แซ่บแซ่บครับพี่น้องแซ่บ ครับ โอ้เครื่องเต็มเลยวันนี้ นี่ครับเครื่องเต็มเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ
ตับมันหมดแล้วนะ
ตับแล้วครับนี่
โอ้คัก
ถูกไหม นี่ครับตับกบเลย
กันว่าตับนี่แซ่บรสดอกบ่ว่าตับหยัง แซ่บคักมันตับเต่าแหล้ว
อ่ะ
ตับเต่ามันสิแหลกๆหน่อยก็
แบบ นี่เขาเด้อ
ตับเบี้ยกัน
ครับ
แหลกๆผมว่าเขาว่ามันเป็นที่มาแห้งแหล่แห้งแซ่บ แม่นว่าพี่น้อง
พุงปลากินพุงปลาเนี่ย
พุงปลา
ครับ
ป๊าดปลาเนี่ยมันตัวใหญ่ตัวใหญ่เนี่ย
กินเนี่ยกินเนี่ยพุงปลา
พี่น้องหัวปลาคอ เดี๋ยวมาคักมาเนี่ยหัวปลาคอไหม
นั่นละ
เบิ่งพุ่นอ่ะ งัดเลยงัดเลยพุ่ง ทั้งเขียวทั้งขาวจานพันเลยไป โอ้มันหนึ่ง
มัน
สุดยอดเลยครับมันเปียแห้งพุ่นน่ะทั้งเขียวทั้งขาวพี่น้อง
นี่เปื่อยครับ สุดยอดเอาโอเคเอากินเลยซัดเลย
บอกเพื่อนพุ่งปลาเนี่ยแซ่บคักแล้ว <coughs> เอ้ย
ก็ห่อนนะวะ
นี่เราลองมาถึงบ่ว่า
สุดยอด
พุงปลากับใส่ปลาเนี่ยออกมาผู้เฒ่าตัวกินเนี่ยแต่เป็นเด็กหน่อย สุยกินหมดน้ำมันหนาวเห็นผู้เฒ่าว่า ได้เห็นผู้สาวอันพูดมันขี้โพยอย่างเงี้ยเนี่ยก็ว่านั่นแหละกำลังงามมาว่าเดี๋ยวนี้
สุดยอดครับพี่น้องเนี่ยแซ่บ สักคำใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ตับกบนี่พี่น้องอันนั้นพุงปลาพุงปลา นี่ แจ่วกับแซ่บแซ่บ
แต่แก้วหลานได้บาทเลย
ฮะ
โอ้เดี๋ยว
ฮะ
นั่นแหละ
อะไรปะ
บ่ มัน สุดยอดแล้วนี่ โอ้
พุงปลาขอพี่น้อง
อาปากกว้างๆกัน
<laughs> เนี่ย รสชาติกลมๆป่ะ เนี่ย ภาษา
สุดยอดครับ พยานผู้เฒ่า ห้ามแต่เป็นเล็กหน่อย
ผู้เฒ่าอย่างผู้เฒ่าตัวกินบ่
เขาว่ามุดน้ำมันสิหนาวอะ บัดได้เที่ยง มองแซ่บตัวเนี่ย
เจ้าก็แซ่บพี่น้องเจ้า ปลาก็แซ่บครบก็แซ่บนี่แน่แซ่บ ยอดมันนี่เมนูมันสุดยอดครับพี่น้องครับ
คักคักขึ้นมาคักคักฉี่เลย
เอาพี่น้อง
โอ้ฉี่
คลิปนี้ก็ พอไว้ทำนี่ก่อนเดี๋ยวไปแบ่งกับเจ้ากินน้ำนะพี่น้องเอ้ยกินสองคนมันสิ เป็นปอบเขาว่ากินหลายๆคนแน่จังหน่อย เอาไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮีสุขุทุกคนครับพี่น้องครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
คลิปหน้าพบกันไหมพี่น้อง เดี๋ยวพบกันไหมเด้อคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดนี่ยังก็ ซับตะไคร้กดกระดิ่งกดถือใจเลยเด้อถ้าอีสานบ้านเฮาครับ
ติดใจก็กดติดตามครับ
โอเคครับ อีสานบ่ลืมถิ่นครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ